สวัสดีครับ พบกับผม โอม ซี เอช Gamer ผมจะมาทำให้โทรศัพท์คุณลื่นและแรงยิ่งขึ้น อ่า ไปกันเลย ก่อนอื่นก็เข้าไปที่ตั้งค่า เลื่อนลงมาล่างสุด กดเกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับ กดหมายเลขบิวประมาณ สามสี่ รอบ จนสำหรับสำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์ติด กดเปิดเลย เปิดนะครับ เปิด แล้วเลื่อนลงมา เลื่อนไปเรื่อยๆ นี่ครับ เร่งการแสดงผลของ จี พี ยู สองมิติ จะทำให้เครื่องคุณเล่นเกมแล้ว ลื่นนะครับ นี่ครับ กดใช้คอสี่เลยนะครับ ปกติเราจะใช้แค่ ถ้าหนึ่งก็ไม่ค่อยลื่นครับ ใช้สี่ก็ใช้อย่างเต็มที่ แค่นี้ครับ มันก็จะลื่นยิ่งขึ้นแล้ว นี่ครับ ลื่นขึ้นครับ เห็นผลได้ชัดเจนครับ แต่มันจะกินแบตแค่นั้นเองครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ